สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดีเดย์ Channel นะคะ วันนี้นะคะเป็นบรรยากาศยามแลงนะคะ ที่บ้านพี่นัทนะคะ ตอนนี้ก็ แง่นะคะ มาดูเอ่อ ช่างปาดปูน <laughs> เรามาช่วยช่างกันอีกอีกรอบนะคะ อะไร นะ อะไรคะลูก น้ำอะไร น้ำมาไม่แปลให้หนูรอตรงนี้ หนูเอาเก้าอี้มาให้หนูเอาตรงนี้
แก้วแก้ว แก้ว
มาตรงนี้มามาตรงนี้มานั่งมานั่ง สวัสดีทั้งสิบห้าท่านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ นะคะ
แม่กับน้ำให้ไม่ต้องวิ่งตามเด้อ
หนึ่งเบอร์อยู่
แล้วแล้วนะคะ
เดี๋ยวเทมาแล้ว มันบริเข้ม เดี๋ยวสิ
อ่ะตัวเล็ก ค่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเด้อ อ่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทั้ง ยี่สิบหกท่านนะคะอ่ะเรามาทันพอดีนะคะทันปาดปูนเนาะนะคะหลังจากที่พาน้องมุกตาคนสวยนะคะ ไปนอนนะคะ เนี่ยค่ะ เอฟซีจะถามว่าน้องมุกตาไปไหนนะคะ เนี่ยตัวเล็กเรานั่งตรงนี้นะคะ <laughs> กินอะไรคะ ถั่วนะ อร่อยไหมคะ อร่อยอ่า น้องมุกตา อร่อยค่ะ
วันนี้พระเอกเราก็ มาอีกแล้ว
สวัสดีคุณจรสุนทรนะคะ ค่ะ
เนี่ยตู้ไปไป
ใครเหรอ โต๊ะไม่เป็นไรลูกไม่เอาไม่เอา พอดีเลยนะรองเท้าบูทนะ
พอดีเลยใช่ไหม
<laughs> เหมาะกับงานเทใช่ไหม
ใส่พี่นัท
ใส่อ๋อใส่พี่นัทแสดงว่าดีเดย์กับเท้าพี่นัทเท่ากันนะเนี่ย
กดนิ้วอยู่ก็ยังว่า
อ๋อขดนิ้วอยู่อ๋อ สวัสดีทั้งยี่สิบท่านนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะผสมแค่ทรายกับปูนนะคะเนาะจะปาดหน้าเหมือนช่วงตรงนั้นนะคะ ตรงนี้บริกั้นเหรอคะสร้าง ตรงนี้บริกั้นเหรอคะ
จักจังหวะจะเจ๊จะที่เราไม่กันยำไรนะ
เอาไว้ถ้าเฮ็ดทางยางเขายางออก
อ๋อนะคะเนาะ
เดี๋ยวมันสิเตะขาค่ะ
ถาม
ค่ะเนาะวันนี้มันคืนมาเนาะตีลังกาหัวซักคุณดิ ค่ะ มาค่ะคุณเลมอนนะคะ นี่ค่ะน้องมุกตานะคะคุณเลมอนนะคะ ยังค่ะบ้านลุงยังยังไม่อะไรนะคะ เดี๋ยวไปนะคะพี่ทามนะคะ เดี๋ยวมาทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนใกล้เหลือนิดเดียวค่ะพี่ทาม สวัสดีค่ะยัง เดี๋ยวแม่ให้ <laughs> ตัวเล็กกินน้ำแข็งนะ โอ้ยนะคะอืม ระวังระวัง นะคะนี่ค่ะตัวเล็กเรานะคะ นั่งอยู่เก้าอี้ที่โขดหินดื่มน้ำแข็งไปด้วยนะคะน้องมุกตานะคะ <laughs> มุกตาคนสวยนะคะขอบคุณคุณเลมอนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
พอก่อนว่าท่าน
มันจะเยอะเกินไปมันวะ นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ พบกันอีกรอบนะคะตอนนี้รอบบ่ายเนาะนะคะ บ่ายยามแลงบ่ายสี่โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่บ้านป้า อ๋อนะคะ ค่ะนะคะเดี๋ยวเสร็จเสร็จแล้วค่อยไปนะดีๆเนาะ เดี๋ยวไปนะคะพี่ทามนะคะ เมื่อกี้ผ่านมาไม่เห็นมีใครนะคะแสดงว่าเพิ่งเพิ่งไปนะคะเนาะเพิ่งรวมตัวกันนะคะ นะคะ อยู่ในบ้านเหรอคะ อยู่ อยู่ในบ้านหรืออยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านเหรอมั้งเพราะว่าเห็นยูทูบหลายๆคนอยู่หน้าบ้าน
เนาะนะ เหรอนะคะ ขอบคุณทั้งสิบห้าท่านนะคะ อ๋อป้าไลฟ์สดอ๋อค่ะอยู่ข้างในบ้านใช่ไหมคะหรืออยู่หน้าบ้าน นะคะเดี๋ยวไปนะคะเดี๋ยวไปนะคะอยู่ในบ้านเนาะสั้น อร่อยไหมลูก อร่อย
ก้องก้องชี ก้อง
อืม อืม เอาน้ำเอาน้ำได้ไหม ไม่เอาเหรอ ไม่กินเหรอ ขอบคุณทั้งสิบเก้าท่านนะคะ เดี๋ยวไม่หันไปให้ด้วย ใจเย็นคุณมุก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะเนาะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะตอนนี้เหลือแค่ แค่ปาดปูนมันว่าเดียปั้นปูนที่เป็นเป็นแค่ปูนกับทรายนะคะด้านหน้านะคะเนาะนะคะเสร็จตรงนี้เราก็จะไปที่บ้านป้านะคะเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ นะคะเดี๋ยวก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมนะคะ
ตามสบาย
สวัสดีจ้าน้องแอลน้องนีเดียจากพี่จันค่ะขอบพระคุณค่ะ เอา
กล้อง
เอากล้องไปหาตัวเล็กก่อนนะคะ เอฟ ซี
ก็หมุนไปมา
นะคะ ขอบพระคุณนะคะ เหนื่อยบ่ครับ ผู้สาวครับสู้ๆจากแอดมินคุณนายไทเกอร์นะคะไม่เหนื่อยค่ะนะคะ <laughs> ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณแอดมินคุณนายไทเกอร์เนอะนะคะสวัสดีค่ะพี่จันนะคะขอบพระคุณสติกเกอร์หัวใจพลังบวกวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะอ่าน้องมุกตานะคะอยากให้หันกล้องมานะคะ เอฟ ซี ก็เลยต้องหันมาหาเพื่อนเด้อนะคะ ว่าจะส่องดูพ่อทำงานนะคะเนาะนะคะ <laughs> เรียกกล้องเสียงดังเลยนะคะ ปวน อาการของของคนหัดสักกนอนตื่นนะคะจะเป็นสลืมสลือสินะคะ อ่ะจะทำอะไรให้แม่หันกล้องมาทำไม ปวน ไม่กิน กินเลย ผู้สาวหาวแล้วครับอาจารย์ <laughs> ตื่นแล้วค่ะ นอนตื่นนะคะน้องนะคะมา อ่ามาอีกรอบหนึ่งนะคะด้านนี้นะคะเนาะนะคะ หันไปหันมานะคะ เอฟ ซี ลายตาพอดีนะคะเนาะ อ่านะคะ คนสวยว่าสั่น จ้าตอนนี้อ่า ป้าแจกค่าคอมอยู่ในบ้านเลยคะพี่ทาม นะคะเดี๋ยวเราค่อยไปนะคะเนาะนะคะ
โอ้สมพ่อมันยังเรียบ
ทำไม
มันยังเรียบเข้าเจ้า
เอฟ ซี ตอนนี้ก็จะเป็นการเทปูนที่เราผสมไว้กับทรายนะคะ เพื่อจะทำให้หน้าหน้าปูนเรียบนะคะ ดีๆต้องเรียนรู้ไว้นะคะเผื่อได้ทำบ้านตัวเอง <laughs> ขอบคุณทั้งยี่สิบแปดท่านนะคะ ค่ะนะคะ ขอบคุณคุณชทันค่ะนะคะ ตอนนี้จะ ขายค่ะนะคะ ขายค่ะคุณชทันเนาะนะคะ อ่านะคะท่านใดสนใจนะคะ ก็นะคะเนาะสำหรับผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอาเราไม่มีโบรชัวร์มาด้วยนะคะ นะคะเนาะตอนนี้แจกเสื้ออยู่จ้าสั้นนะคะพี่ทามบอกนะคะขอบคุณค่ะพี่ทามนะคะ ค่ะนะคะ แจกเสื้ออยู่สั้นสวัสดีคุณนิพานะคะ ค่ะนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้กำลังใจน้องนะคะ นะคะ ตอนนี้ช่างกับ ดีก็ได้เทไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ